สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับสายด่วนนะครับผมเนาะกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 24เนาะมกราคม 2567 นะครับพอดีว่านะครับน้องแอดนะครับแอดไปเปลี่ยนราคานะครับเปลี่ยนราคาทรงผมมาใหม่นะครับน้องก็เลย คิว 2-3 ท่านนะครับที่แรกนึกว่าจะทันนะครับเนาะก็ว่าจะเสร็จก่อน2ทุ่มนะครับ ก็พอดีก็เกือบ2ทุ่มพอดีนะครับพี่ผมก็รีบเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ที่อาจจะบางท่านอาจจะไม่ทันในรอบลาวสามัคคีนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับรอบแรกผมให้ไปที่เลข0กับเลข4นะครับ ให้ไปที่เลข0รูด0นะครับ05นะครับผม07 08นะครับ45 41 48นะครับผม3ตัว408นะครับ ลาวสามัคคีนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP นะครับลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข3แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3 31 37 38นะครับ71 72 78นะครับผม3ตัว7 3 1นะครับ วันนี้แนวทางหวยฮานอยก็ท่านใดที่มีโชคก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าปังๆนะครับวันนี้ แนวทางหวยฮานอยเนาะ4ฮานอยนะครับ ตัวเด่นนี่ก็ถือว่าแตก4นอยเลยนะครับผม ลาว VIP นะครับลาว VIP ให้ไปที่เลข5นะครับ กับ9นะครับ รูดไปที่5นะครับผม51 54 58 90 91 94นะครับ3ตัว951นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคีvip แล้วก็ลาวvip นะครับ วันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทาง ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ รวยๆ ทุกท่านนะครับผม ก่อนออกไปอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านเสี่ยงโชค เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ